สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมาทำการทดลองสารอาหารค่ะว่าในสารอาหารนั้นจะมีแป้งและน้ำตาลอยู่หรือไม่ ถ้าอย่างนั้นมาทำการทดลองกันเลย และนี่คืออุปกรณ์ที่พวกเราจะใช้ในการทำการทดลองค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่ 1 หลอดตะเกียงแอลกอฮอล์ ชิ้นที่ 2 หลอดทดลองสารจำนวน 2 หลอด และอุปกรณ์ชิ้นที่ 3 หลอดหยดสารจำนวน 2 หลอดค่ะ
เรามาเริ่มที่การทดลอง หาแป้งในสารอาหารกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือ 1. สารอาหารค่ะเรานำไปใส่ในหลอดทดลองและหลอดหยดสารที่มีสารละลายไอโอดีนอยู่ในหลอด หยด สารละลายไอโอดีนเข้าไปในหลอดทดสอบอาหาร หยดลงไปประมาณ1หยด เมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงไปในหลอดอาหารแล้ว เราก็เขย่าหลอดและสังเกตผล ถ้าเกิดว่าในหลอดเป็นสีม่วงแกมน้ำเงิน แสดงว่า ในสารอาหารชนิดนั้นมีแป้งเป็นส่วนประกอบ
นี่คือหลอดสารอาหารที่เราเตรียมไว้นะคะ หยดสารละลายเบเนดิกต์ลงไป 5 หยดค่ะ จากนั้น นำสารละลายเบเนดิกต์นำไปต้มในน้ำเดือด ทิ้งไว้ 2 นาที จากนั้นรอสังเกตผล ถ้าสารละลายเปลี่ยนเป็นสีแดงอิฐแสดงว่าในสารประกอบนั้น มีน้ำตาลเป็นองค์ประกอบค่ะ ค่ะ หลังจากการที่เราทดลองแล้วนะคะพบว่าเมื่อเราหยดสารลงไป ในสารอาหารนั้น ถ้าสารเปลี่ยนเป็นสีม่วงแกมน้ำเงิน แสดงว่าสารนั้นมีแป้งเป็นองค์ประกอบ ค่ะ และเมื่อเราหยดสารละลายเบเนดิกต์ลงไปในสารอาหารแล้วนะคะ หลังจากนั้นนำไปต้มในน้ำเดือด ประมาณ 2 นาทีค่ะ รอสังเกตผล ถ้าเกิดว่าสารละลายเปลี่ยนเป็นสีแดงอิฐแสดงว่าสารนั้นมีน้ำตาลเป็นองค์ประกอบค่ะ พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสื่อวิดีโอการเรียนการสอนนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่ศึกษาไม่มากก็น้อย ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ